ฮะ แย่แล้วสิ ต้องรีบเอาไปบอกทุกคน
ฮือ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 
พ่อครับแม่ครับคือผมมีเรื่องด่วนจะมาบอกมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากหุบปากแต่ผมมึงไม่แหกตาดูหรอน้องมึงร้องไห้อยู่น้องมึงเป็นมะเร็งนะแต่ผมก็เป็น
ลูกไปที่อื่นก่อนเถอะนะ
จะใส่หัวไปที่ไหนก็ไปเลยไปครับ ทำไมทุกคนไม่สนใจที่เราพูดเลยสักนิดเดียว เฮ้อช่างมันเถอะออกไปเล่นกับเพื่อนๆดีกว่า ฮ่าฮ่านั้นไงทุกคน
โคตรสนุกเลย
เออใช่ใช่ฮ่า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  สวัสดีทุกคนสวัสดีนะไอโอมเพื่อนรัก
ดีจ้า
ไงโอมทุกคนได้โรคประจำตัวอะไรกันหรอ
ฉันได้โรคภูมิแพ้
ฉันได้โรคไข้หวัดใหญ่ฉันได้โรคกระเพาะอาหารส่วนเราได้
สวัสดีพี่ๆทุกคนหนูขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
โอมนั้นน้องมึงนี้อลิสอย่าพูดแทรกพี่สิ
หรือว่าพี่ไม่อยากให้หนูเล่นด้วยใจร้าย
ไม่จริงนะอลิส
หนีพี่จะกีดกั้นหนูไม่ให้เล่นกับเพื่อนพี่หรอทำไมพี่ทำกับหนูแบบนี้โหอมแย่มากเลยทำไมถึงทำกับน้องตัวเองได้ขนาดนี้
นั่นนะสิ
มานี้สิอลิสเดียวพวกพี่จะเล่นกับน้องเองนะเย่เย่หนูอยากเล่นวิ่งไล่จับปะไปกันเถอะทุกคน
ไปเล่นตรงนู้นกันเถอะไม่อยากอยู่กับพวกใจแคบ
จริงปะไอบอลไปเล่นกับพวกเราปล่อยให้ไอโอมันอยู่คนเดียว
ไม่อะกูจะอยู่กับโอมทำไมโอมพูดพวกมึงไม่ฟังโอมเลยเป็นเพื่อนภาษาอะไรวะแย่ชิบหายเอองั้นก็ช่างหัวมึงไปกันเถอะ ขอบใจนะบอลที่ช่วยพูดปกป้องกูมึงโอเคไหมไอโอมอืมก็งั้นงั้นแหละกูชินแล้วสรุปแล้วมึงได้โรคอะไรวะกูเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะถ้าไม่จริงใช่ไหมกูคงอยู่กับมึงได้อีกไม่นานแล้วกูรู้ว่ามึงรู้สึกแย่งั้นกูจะทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นเองป่างั้นวันนี้กูจะเลี้ยงหมูปิ้งกับข้าวเหนียวที่มึงชอบให้เองโหขอบคุณมึงมากๆเลยนะกินของอร่อยๆอาจทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะปะไปกันอืมขอบใจนะ พ่อครับแม่ครับผมกลับมาแล้วแปลกจังทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี้ยเอ็นั้นเสียงอะไรนะ
ว้าวขอบคุณมากๆเลยนะคะหนูรักพ่อกับแม่ที่สุดในโลกเลย
ทุกคนทำอะไรกันนะ
ดูสิพี่หนูได้โทรศัพท์รุ่น ไอโฟน สิบสาม ด้วย
ทำไมพ่อกับแม่ไม่ซื้อให้ผมบ้างล่ะทีน้องยังซื้อได้เลยผมก็อยากได้บ้างผมเคยขอไปหลายครั้งแล้วนะครับมึงจะอะไรนักหนาแค่เสียสละให้น้องแค่นี้มันไม่ได้เลยหรออีกอย่างน้องมึงก็คงอยู่ได้อีกไม่นานแต่ผมเสียสละไปหลายครั้งแล้วนะครับและอีกอย่างของแต่ละอย่างที่ผมได้มามันเป็นของเหลือที่น้องไม่ต้องการแล้วคือน้ำหน้าอย่างมึงใช้แค่ของเก่ามันก็สมควรแล้วนี้คนอะไรอิจฉาได้แม้กระทั่งน้องตัวเองคนแบบมึงมันไม่สมควรอยู่บนโลกนี้มึงจะไปไหนก็ไปเลยนะกูไม่อยากเห็นหน้าคนแบบมึง
คุณพูดแรงไปไหม
คนแบบมันสมควรโดนแล้วไปกันเถอะอลิสลูกพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปกิน เค เอฟ ซี
เย่เย่รักพ่อที่สุด
ทำไมพ่อไม่แคร์ความรู้สึกเราเลยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ตลอด
ลูกโอเคไหม
แม่ครับ
แม่ว่าจะไปกินข้าวนอกบ้านลูกจะไปกินกับเราไหม
ไม่เป็นไรครับผมอิ่มแล้ว
อ้าวงั้นหรองั้นลูกนอนรอที่บ้านนะเดี๋ยวแม่จะซื้อกลับมาฝากนะโอเคไหม
โอเคครับแม่ อย่างน้อยก็ยังมีแม่ที่คอยห่วงใยเราอยู่งั้นเรานอนดีกว่า
ต่อมาทุกคนก็กลับมาบ้าน
สมน้ำหน้าไอพี่หน้าโง่โดนกูแย่งความรักจากทุกคนไปจนหมดเรื่องมาลงมะเร็งอะไรกูไม่ได้เป็นหรอกกูก็แค่หลอกทุกคนเพื่อที่จะได้ความรักฮ่าฮ่าสะใจโวยคราวนี้แหละกูจะทำให้ทุกคนเกลียดมึงยิ่งกว่าเดิมว่าแต่จะทำยังไงดีล่ะเอิม ไอโฟน สิบสามหรออ๋อจริงสิมีวิธีนั้นอยู่
เช้าวันต่อมา
ไอโอมไอโอมมึงรีบลงมานี่เลยนะไอโอม เสียงเออโวยวายอะไรกันแต่เช้าเนี่ยไอโอมมีอะไรหรอครับพ่อนี่ฝีมือมึงใช่ไหมหาอะไรนะครับเปล่าผมไม่ได้ทำนะมึงมันเป็นบ้าอะไรวะไอโอมมึงรู้ไหมว่ามันแพงแค่ไหนกะอีกแค่กูไม่ซื้อให้มึงถึงขั้นโมโหแล้วไปพังของน้องมันทิ้งเลยหรอไม่จริงนะครับมึงก็ลองถามน้องมึงดูสิไม่จริงใช่ไหมอลิสตอบพี่สิ
ฮือฮือฮือจริงค่ะแค่พ่อไม่ซื้อให้พี่ก็มาพังของหนูเลยหรอคะ
ไม่จริงนะยังจะมีหน้ามาเถียงอีกนะพอเลยมึงรีบไสหัวออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ผมไม่ไปมึงว่ายังไงนะทำไมอะเอาแต่บ่นบ่นด่าๆไม่ฟังที่ผมพูดเลยทำไมพ่อต้องรักน้องมากกว่าผมด้วยพ่อเคยคิดบ้างไหมว่าผมเป็นยังไงบ้างหรือว่าผมสบายดีไหมพ่อเคยคิดถึงความรู้สึกของผมบ้างไหมทำไมผมไม่เคยดีพอในสายตาของพ่อเลยถามจริงๆเถอะพ่อเคยรักผมบ้างไหมพ่อได้เลยถ้าพ่อไล่ผมงั้นผมก็จะไปเองเดี๋ยวสิทำยังไงดีงั้นขอไปนอนบ้านไอ้บอลดีกว่า สวัสดีบอลอืมว่าไงหรอคือกูขอไปนอนค้างบ้านมึงได้ไหมเออได้สิขอบคุณนะ ต้องเก็บของแล้วสินะแค่นี้ก็อาจจะพออยู่ได้หลายวัน เดี๋ยวโอมฟังพ่อก่อนสิโอม เข้ามาเลย มานั่งก่อนสิทำไมมึงถึงโดนไล่ออกจากบ้านละโอคือเรื่องมันยาวนะเดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังนะ โอ้เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมอลิสต้องทำแบบนี้กับมึงด้วยนะกูก็ไม่รู้สิเมื่อก่อนอลิสไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะมึงโดนไล่มาแต่เช้าขนาดนี้มึงกินอะไรมาแล้วหรือยังวะกูยังไม่ทันได้กินอะไรเลยวะงั้นวันนี้เราไปซื้อหมูปิ้งมากินกันไหมอืมก็ได้
หลังจากไปซื้อเสร็จ
เฮ้อกูอิ่มแล้วล่ะแปลกจังปกติมึงเป็นคนกินเยอะกว่านี้นะไม่รู้สิกูเริ่มรู้สึกเบื่อเบื่อไม่อยากจะกินอะไรอีกแล้วแย่แล้วสิหรือว่าโรคประจำตัวมึงเริ่มแสดงอาการแล้วเปล่าวะเอาหน้ากูอาจแค่เครียดเรื่องเมื่อเช้าก็เลยไม่อยากจะกินอะไรอ๋องั้นหรองั้นกูเอาจานไปเก็บให้นะ กูหวังว่ามึงจะยังไม่เป็นอะไรมากนะโอกูเป็นห่วงมึงจังเลย ป่ะงั้นเราขึ้นไปเล่นเกมกันไหม
หลายชั่วโมงผ่านไป
ทุกคนแม่กลับมาแล้ว อยู่นี่เองทุกคน อ้าวแล้วโอมไปไหนหรอ
เออคือผม
งั้นฉันขึ้นไปหาโอมที่ห้องนะ
คือผมไล่โอมออกจากบ้านน่ะ
หาคุณว่ายังไงนะ
คือโอมเขาทำโทรศัพท์น้องแต่ผมก็ไล่เขาไป
แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าโอมเป็นคนทำ
ก็อลิสบอกผมแบบนั้น
ทำไมคุณไม่ฟังโอมเลย
คือผมขอโทษ
อลิสพี่ทำของหนูจริงๆใช่ไหม
เออจริงค่ะ
แล้วพี่ทำตอนไหนล่ะ
ตอน เออ
พูดความจริงมาอลิสลูกสามารถพูดความจริงกับพ่อแม่ได้
คือ
อันที่จริงแล้วหนูเป็นคนทำมันเองค่ะ หนูนี่แหละเป็นคนทำมันพัง หนูขอโทษจริงๆ แล้วหนูทำทำไมล่ะ
เออ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม ถ้าหนูผิดไปแล้ว เออจริงสิวันนี้มีนัดไว้กับหมอที่ปรึกษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งของลูก ลูกต้องได้ฉีดยานะ เพื่อเป็นการลงโทษ รีบไปกันเดี๋ยวจะสาย แม่คะ อะไรหรอ อลิส คือหนูไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ หนูขอโทษ หนูขอโทษจริงๆ หนูแค่กลัวว่าพ่อแม่จะรักพี่มากกว่าหนู หนูแค่อยากให้พ่อแม่สนใจหนูบ้าง หนูรู้ว่ามันเห็นแก่ตัว แต่หนูกลัวเพราะที่ผ่านมาพี่เก่งกว่าหนูในทุกๆอย่าง พี่เรียนก็เก่งทำอะไรก็เป็น ต่างจากหนูที่ทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง หนูก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นพ่อกับแม่จะรักแค่พี่คนเดียว หนูก็เลยสร้างเรื่องปลอมๆขึ้นมาเพื่อให้พ่อแม่เกลียดพี่ ทั้งหมดมันเป็นเพราะหนูอิจฉาพี่
อลิสทำไมอลิสถึงต้องทำแบบนี้กับพ่อด้วย นี่ลูกหลอกพ่อในทุกๆเรื่องมาโดยตลอดหรอ
หนูยอมรับทุกเรื่องหนูผิดไปแล้ว แล้วที่หนูทำแบบนี้หนูไม่รักพี่หรอ หนูรักค่ะหนูรักพี่จริงๆ หนูอยากจะขอโทษพี่มากๆ ลูกฟังแม่นะพ่อกับแม่ไม่เคยคิดที่จะรักลูกคนไหนไม่เท่ากันเลย ที่ลูกทำแบบนี้ลูกรู้ไหม ว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวเรามันแย่ลงนะ จริงหรอคะ ถ้าลูกรักพี่จริงลูกต้องไปขอโทษพี่พรุ่งนี้นะ ได้เลยค่ะหนูจะไปขอโทษพี่ ลูกขึ้นห้องไปก่อนนะค่ะ คุณก็ได้คุณรู้ไหมว่าแต่ละคำที่คุณพูดไปกับโอมันเจ็บแค่ไหน คุณด่าเขาอย่างกลับเขาไม่ใช่ลูกเทๆ
ผมขอโทษคุณพูดถูกผมมันพ่อไม่ได้เรื่องผมผิดไปแล้ว ผมคงเป็นพ่อที่แย่เกินไป ทำไมกันนะตอนนั้น ผมถึงไม่ยอมฟังคำของโอมเลย คงเป็นเพราะผมเอาใจอลิสเกินไป เพราะผมคิดว่าอยากจะใช้เวลาให้มากกับอลิสที่กำลังป่วยเป็นมะเร็ง มันคงทำให้ผมเครียดจนเผลอตัวใช้คำแรงๆกับโอมไป ผมนี่มันเลวจริงๆ ป่านนี้ลูกคงจะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยมึงดูดิมันแม่งยิงโคตรคม ยิงหัวกูนัดเดียวจอด ฮัตชิวฮัตชิว เออไอโอมมึงเป็นอะไรไหมกูเห็น มึงไอบ่อยเกินไปแล้วนะ ฮ่าฮ่าไม่เป็นอะไรหรอกกูแค่อาจกินของเย็นเยอะเกินไปอ้ออืม กูเริ่มกลุ้มใจละสิ
หลายชั่วโมงผ่านไป
เออวันนี้พอแค่นี้เถอะ นั่นนะสิวันนี้ก็ดึกมากแล้วด้วย งั้นเรารีบเข้านอนกันเถอะ อืม
ในกลางดึก
เฮ้ยอยากเข้าห้องน้ำจัง
หนึ่งนาทีผ่านไป
เฮ้ยรีบกลับไปนอนต่อดีกว่า เฮ้ยไอโอม อ้าวไอโอมหายไปไหนอะ โอม โอมนายหายไปไหน อยู่ข้างล่างหรือเปล่านะ ห้องนี้ก็ไม่มี บางทีโอมอาจจะอยู่ในครัว ตรงนี้ก็ไม่มี ลองไปหาข้างนอกบ้านดีกว่า โอม นั่นไงโอม โอม โอมนายมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้อไม่รู้สิคือฉันนอนไม่หลับนะ คงเป็นเพราะฉันคิดมากถึงนอนไม่หลับ นายคงเครียดมากสำหรับทุกๆเรื่องสินะ อืมคงงั้นมั้ง ว่าแต่นายมานั่งตรงนี้คนเดียวนายไม่กลัวผีหรอ ถ้าผีมีจริงป่านนี้คงไม่มาหลอกกูตั้งนานละ ฮ่าฮ่าก็จริงอย่างที่มึงพูดนะ ไอ้บอลหึมว่าไง มึงมีความฝันอยากจะเป็นอะไรหรอ มึงถามทำไมอะ เออหน้ากูถามเฉยๆ กูอยากเป็นหมอเหมือนพ่อกูอะ กูอยากรักษาให้ทุกคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ อ๋องั้นหรอ งั้นกูจะคอยดูความสำเร็จของมึงนะ อืม ป่างั้นเรารีบกลับเข้าไปนอนต่อกันเถอะอยากนอนต่อแล้ว อืมมึงเดินกลับไปก่อนเลยนะ โอเค กูก็หวังอยากจะให้มึงอยู่ถึงวันที่กูประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ
เช้าวันรุ่งขึ้น
อ้าวโอมตื่นแล้วหรอมานี่สิกูทำข้าวไข่เจียวให้มึงกินด้วยนะอืมเอาสิ
หลังกินเสร็จ
โอมวันนี้มึงกินน้อยอีกแล้วนะอ๋อกูยังไม่หิวอ่ะกูว่ามันผิดปกติแล้วนะโอมมึงโอเคไหมกูไม่เป็นอะไรหรอกกูสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกวันนี้กูรู้สึกเบื่อเบื่ออะออกไปเดินเล่นกันไหมอืมเอาสิ เฮ้ยโอมดูนั้นสิร้านขายไอติมนี่เราไปซื้อกันไหมงั้นกูฝากมึงซื้อด้วยนะกูจะนั่งรอตรงนี้มึงจะเอารสอะไรงั้นกูเอารสวานิลลาโอเคงั้นมึงรอตรงนี้นะอืม
เฮ้ยไอเชนนั้นไอโอมใช่ป่ะ
เออนั่นสิไอโอมจริงๆด้วยมันมาทำอะไรคนเดียววันนั้น
สงสัยโดนไอ้บอลทิ้งละมั้ง
เฮ้ยอีแยมไปหยอกมันเล่นกันปะ
หุยความคิดดี
เฮ้ยไอโอมมาทำอะไรคนเดียวแถวนี้อะเพื่อนไม่คบหรอทำไมชอบไปไหนมาไหนคนเดียวอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เชนแยมพวกมึงมาทำอะไรแถวนี้พวกฉันมาทำอะไรแถวนี้มันก็เรื่องของพวกฉันสิว่าแต่แกอะมีตังปะพวกกูอยากกินขนมอะเออกูไม่มีโกหกไหนฉันขอดูหน่อยสิเฮ้ยอย่าเข้ามานะโอ๊ยปล่อยนะอีแยมค้นกระเป๋ากางเกงมันสิ
จัดไป
อย่านะ
โหมีตั้ง หนึ่งพันสองร้อย แน่
โหสวยจัดแบบนี้กินขนมจนอิ่มแน่ฮ่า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 
ฮ่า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 
เฮ้ยนั่นมันไอ้เชนกับอีแยมนี้แย่ละสิพวกมันทำอะไรกับโอมนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยใครเคลี้ยงอะไรมาว่าทำไมมันเย็นๆไอ้บอลพวกมึงรีบไสหัวออกไปห่างๆจากโอมนะอ้าวไอ้บอลนี่หว่าฉันก็คิดว่าแกจะเลิกเล่นกับไอ้ที่แพ้นี้ซะแล้วถ้ากูจะเล่นกับโอมแล้วพวกมึงจะทำไมใจเย็นๆสิบอลไม่เห็นต้องใช้กำลังกันเลยโอ๊ย
ไอ้บอล อ่า ไอเชน
พวกมึงรีบไปไกลๆเลยนะเยี่ยมเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนอะไรอีกคืนเงินให้โอมด้วยแยมคืนเงินมันไปเร็วๆ
ก็ได้ก็ได้
มึงเป็นอะไรมากไหมโอมมึงเจ็บตรงไหนไหมกูไม่ได้เจ็บตรงไหนหรอกกูสบายดี ตายแล้วสิไอติมของกูก็ดันเคลี้ยงไปใส่ไอเชนเมื่อกี้นี้เลยอดกินเลยงั้นกูไม่กินก็ได้มึงกินของกูเลยนะอ้าวมึงไม่กินหรอไม่อะฉันไม่อยากกินแล้วงั้นเรารีบเดินกลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยนั้นพี่นี้ พี่คะ
อลิส
พี่คะหนูขอโทษหนูขอโทษสำหรับทุกๆอย่างกลับบ้านเราเถอะนะ
นี่อลิสอยากขอโทษพี่จริงๆหรอ
ใช่ค่ะพ่อก็ด้วยตอนนี้พ่อรู้สึกผิดมากๆพ่อบอกว่าอยากขอโทษสำหรับทุกๆอย่างถ้าพี่ไม่ให้อภัยหนูกับพ่อก็ไม่เป็นไรแต่ขอแค่กลับบ้านเราเถอะนะคะพ่อกับแม่เป็นห่วงพี่มากๆเลย
อลิสรู้สึกผิดต่อสิ่งที่ทำจริงๆใช่ไหม
จริงค่ะหนูรู้สึกผิดแล้วรู้สึกผิดมากๆ
งั้น งั้นพี่กลับก็ได้ในเมื่ออลิสกับพ่อสำนึกผิดกันแล้ว
เย่ๆงั้นพี่เดินกลับบ้านกับหนูเลยนะ
โหอย่าบอกนะว่าอลิสเดินจากบ้านเพื่อมาตามหาพี่ที่บ้านเพื่อนเนี่ยมันไกลมากเลยนะ
จริงค่ะเพื่อเป็นการลงโทษความผิดของหนู
งั้นบอลคืนนี้กูไม่ได้นอนค้างบ้านมึงแล้วนะก็ได้จ้าเออจริงสิยังมีของของพี่อยู่ที่บ้านเพื่อนงั้นอลิสเดินไปเอาของที่บ้านเพื่อนกับพี่แล้วค่อยเดินกลับบ้านกันนะ
โอเคค่ะ พ่อคะแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวอลิสลูกกลับมาแล้วหรอ
พ่อคะหนูมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เซอร์ไพรส์อะไรหรอจ้ะ พ่อครับโอมผมกลับมาแล้วนะโทษโอมลูกพ่อพ่อขอโทษจริงๆพ่อรู้สึกผิดที่ทำไม่ดีกับลูกไปแบบนั้นยกโทษให้พ่อนะโอมครับครับผมให้อภัยพ่อเสมอ
โอมหรอ โอมลูกกลับมาแล้ว
แม่ครับถ้างั้นเรามาฉลองต้อนรับโอมกลับบ้านกันไหม
โอเคจ้า งั้นวันนี้แม่จะทำอาหารให้สุดฝีมือเลยนะ
หลังจากแม่ทำเสร็จ
เอ้าโอมยังไม่ทันลงมาอีกหรอ
นั้นนะสิยังไม่ทันเห็นลงมาเลย เอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆแบบนี้
โอมโอมลงมากินได้แล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะลูก
ช่างมันเถอะคงไม่ได้เป็นอะไรหรอก ครับครับผมมาแล้ว
เฮ้ยพี่ทำไมไอเป็นเลือด
โอมลูกเป็นอะไร
ตายแล้วโอม
โอมโอมโอมตื่นสิลูก
โอมลูก พี่คะ
โอมโอม
ลูกของพวกคุณเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่คงมีโอกาสน้อยมากที่จะรอด เนื่องจากว่ามะเร็งได้ลุกลามไปทั่วอวัยวะของร่างกาย และจะทำให้การรักษานั้นยากขึ้น คุณพ่อกับคุณแม่ต้องทำใจดีๆนะคะว่าลูกของพวกคุณจะมีโอกาสรอดได้มากแค่ไหน
ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับคุณหมอ เฮ้อวันนี้เบื่อจังโทรหาโอมมาเล่นเกมด้วยกันดีกว่า ฮัลโหลโอมเล่นเกมกันเออนี้แม่โอมหรอครับหาอะไรนะครับ แย่และสิโอมไม่ได้การแล้วสิต้องรีบไปหาโอม สวัสดีครับห้องของคนชื่อโอมอยู่ห้องไหนชั้นไหนหรอครับ
อยู่ชั้นสองห้องหมายเลขสามร้อยห้าสิบเจ็ด
คุณพ่อคุณแม่ครับโอมเป็นยังไงบ้าง
ฮือฮือโอมยังไม่ฟื้นเลย
ผมว่าแล้วเชียวตอนโอมอยู่กับผมอาการโอมก็เริ่มแสดงขึ้นเรื่อยๆทั้งเบื่ออาหารและทั้งตัวซีดขึ้นพวกคุณไม่รู้เลยหรอว่าเกิดอะไรขึ้นกับโอมน่ะมันเป็นความผิดของพ่อเองที่ไม่เคยใส่ใจลูกเลยพ่อขอโทษจริงๆนะโอมลูกทำไมพวกคุณไม่ใส่ใจโอมกันเลยถ้าหากพวกคุณรู้นานกว่านี้โอมก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
ฮือฮือหนูผิดเองที่ต้องการความสนใจจากพ่อแม่จนพ่อแม่ไม่สนใจพี่ฮือฮือคนไข้ฟื้นแล้วนะคะเชิญคุณพ่อคุณแม่เข้าไปเยี่ยมได้เลยค่ะ
โอมลูกไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม
โถลูกแม่แม่ตกใจหมดเลย
ครับครับผมไม่เป็นอะไรแล้วนะอ้าวบอลมาได้ไงเนี่ยกูก็ต้องมาอยู่แล้วสิเกิดเรื่องใหญ่ซะขนาดนี้ฮ่าฮ่าก็จริงอย่างที่นายพูดนะเฮ้ยยังจะมีหน้ามาขำอีกนะไอโอม
หลายชั่วโมงผ่านไป
ลูกยังอยากจะกินอะไรอีกไหมเดี๋ยวพ่อกลับแม่จะไปซื้อให้
ไม่เป็นไรครับผมอิ่มแล้ว
หมดเวลาเยี่ยมคนไข้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้พ่อแม่กับน้องจะรีบมาเยี่ยมลูกนะโอมครับพ่อ
งั้นพวกเรากลับก่อนนะนอนพักผ่อนก่อนนะลูกแม่
ครับแม่
ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ผมดูแลตัวเองได้แน่นอนครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกนะ
งั้นแม่กลับก่อนนะ
ครับแม่ พรุ่งนี้กูก็จะมาเยี่ยมมึงนะจะซื้อของมาฝากด้วยมึงดูแลตัวเองด้วยนะโอกูกลับก่อนนะอืมโอเค
เช้าวันรุ่งขึ้น
โอมลูกกินอะไรหน่อยเถอะนะลูกดูผอมลงมากๆเลยนะ
ใช่พ่อกับแม่อุตส่าห์ซื้อหมูปิ้งมาตั้งหลายไม้ไม่เป็นไรครับผมยังไม่หิวแต่ลูกยังไม่ทันกินอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ สวัสดีครับคุณพ่อกับคุณแม่โอมอืมสวัสดีจะบอลลูกโอมดูสิวันนี้ฉันซื้อหมูปิ้งมาฝากกับผลไม้ด้วยนะอืมเอาไปไว้ก่อนนะคือฉันยังไม่หิวนะ
คุณคะออกมาข้างนอกกับฉันก่อนค่ะ
เดี๋ยวพ่อกับแม่มานะลูก คุณมีอะไรหรอ
ฉันกลัวจริงๆฉันกลัวว่าโอมจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ฉันกลัวจะเสียลูกไป
ไม่เป็นไรเลยนะเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้คุณต้องทำใจให้เข้มแข็งนะ
แต่ฉันกลัวจริงๆ
ตอนนี้สภาพจิตใจโอมอาจจะกำลังย่ำแย่ต้องหาวิธีที่จะทำให้โอมกลับมามีความสุข
จริงสิวันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของโอมเรามาบอกทุกคนเซอร์ไพรส์โอมกันเถอะค่ะ
จริงสิงั้นพวกเรามาวางแผนกันเถอะ
วันรุ่งขึ้น
อ้าวทำไมไฟดับแบบนี้ล่ะ Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะโอม
Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะโอมสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แม่ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงนะลูกหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
พ่อขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงนะฉันขอให้นายโชคดีกับทุกสิ่งนะ
หนูก็เหมือนกันค่ะ
ตอนนี้นายก็สิบสี่ปีเต็มตัวแล้วสินะฉันยังสิบสามอยู่เลยเกิดช้ากว่าแกแค่เดือนเดียวเองฮ่าฮ่าพ่อกับแม่เตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์มาให้ลูกด้วยนะลูกลองเปิดดูก่อนสิ ว้าว ไอโฟน สิบสาม ขอบคุณมากๆเลยนะครับพ่อแต่มันคงแพงมากเลยสินะครับถ้าสำหรับลูกน่าไม่มีคำว่าแพงหรอกพ่อซื้อให้ได้อยู่แล้ว
อันนี้ของแม่นะลูก
ว้าวชุดสอสีเทียนขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ
พี่ลองเปิดของหนูสิ
โหตุ๊กตาหมีน่ารักมากเลยนะอลิสนี่ของขวัญของฉันนะโอมห้าห้ารูปของเราตอนเด็กๆนี่กับตุ๊กตาฟักทองนี้จำได้ว่าตอนนั้นฉันเคยให้นายไปนี่ยังดูเหมือนใหม่เลยนะตั้งแต่วันแรกที่นายให้มาฉันก็รักษามันไว้อย่างดีเลยแหละฉันขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฉันดีใจมากๆที่ทุกคนมาอยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้
หลายอาทิตย์ผ่านไป
อ้าวเชนกับแยมมาได้ไงล่ะเนี่ยโอมพวกฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะฉันกับแยมอยากจะมาขอโทษนายสำหรับเรื่องที่พวกฉันเคยทำไม่ดีกับนายนะโอม
ใช่แล้วโอมพวกฉันต้องขอโทษนายมากๆ
อืมไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ถือสาดูสิวันนี้พวกฉันซื้อของมาฝากนายด้วยนะขอบใจพวกนายมากๆเลยนะ
หลายเดือนผ่านไป
เฮ้ยพวกนายคิดว่าฉันดูเป็นยังไงบ้างหรอรอจะจัดเลยโอมมันไม่ใช่โคตรเท่แต่มันคือเท่ระเบิด
เฟี้ยวจัดเลยโอม
สี่เดือนต่อมา
เฮ้อรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเลยไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตาคงถึงเวลาของเราแล้วหรือเปล่านะ
โอมลูกโอเคไหม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเลยครับไม่มีแรงแม้แต่จะลืมตามันคงถึงเวลาของผมหรือเปล่าครับแม่
อย่าพูดแบบนี้สิโอมลูกมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอน
แต่ผมไม่ไหวแล้วครับแม่พ่อกับแม่อย่าร้องไห้แบบนั้นสิครับผมอยากบอกให้รู้ว่าผมไม่เคยโกรธเลยนะที่พ่ออาจเคยทำไม่ดีกับผมไปบ้างแต่ผมอยากบอกว่าผมรักทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆครับที่มีทุกคนในชีวิตพ่อครับว่าไงลูกพ่อจำได้ไหมตอนที่พ่อชอบพาผมไปตกปลาจำได้สิลูกพ่อจำได้ดีเลยแหละผมอยากบอกว่าตอนนั้นผมสนุกมากเลยนะถ้ามีโอกาสพาผมไปอีกนะครับได้สิลูกพ่อพาลูกไปได้เสมอนะแม่ครับอย่าร้องไห้เลยนะครับผมอยากบอกว่าอาหารของแม่อร่อยที่สุดในสามโลกเลยครับอลิส
ถ้าพี่จะด่าหนูยังไงพี่ก็ด่ามาเลย
พี่อยากจะบอกน้องว่าพี่ไม่เคยโกรธเลยนะที่อลิสทำไม่ดีกับพี่แต่พี่สนุกมากๆเลยนะที่ได้เล่นกับหนูนะ
ฮือฮือค่ะพี่
สุดท้ายนี้ผมขอฝากถึงให้บอลนะครับว่าบอลเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมคนหนึ่งบอลเขาคอยช่วยเหลือผมมาตั้งแต่เด็กๆถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างแล้วอย่าร้องไห้เลยนะครับทุกคนชีวิตผมมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแค่มันแค่สั้นไปหน่อยแต่ผมดีใจมากๆนะที่ได้ใช้มันกับทุกคน
บอกลาด้วยความเข้าใจดี ลา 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 ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม
ไอโอม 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 โอมอย่าเพิ่งตายนะ
แย่แล้วค่ะคุณหมอคะรีบเข้ามาในห้องคนไข้คนนี้เร็วค่ะไม่นะโอมลูก
ญาติคนไข้ช่วยกรุณาออกจากห้องก่อนค่ะ
โอม
ช่วยออกจากห้องคนไข้ก่อนค่ะ
ให้ผมเข้าไปก่อนเถอะนะ บ้าเอ้ยโอม ไหนบอกว่าแกจะอยู่คอยดูประสบความสำเร็จของฉันไง โกหกกันเห็นเห็นนี้ ไอสัตว์เอ้ย นั่นพ่อหรอ พ่อมาทำอะไรนะ ลูกรออยู่ตรงนี้นะ
หลายปีต่อมา
บอลบอลลูกตื่นเร็วบอล
เช้าแล้วหรอเนี่ย
บอล ทำไมลูกถึงตื่นสายจังวันนี้วันรับปริญญาทั้งทียังจะตื่นสายอีกไม่ไหวจริงๆเลยลูกเนี่ย
พอดีว่าผมลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะฮ่าฮ่า
ยังจะมีเวลามาขำอีกลูกนี่ไม่ไหวจริงๆไปรีบไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเสร็จแล้วก็รีบมากินข้าวซะแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วค่อยออกไปพร้อมกันนะ
ครับครับ เฮ้อคิดถึงตอนนั้นจัง สมัยตอนเรายังเด็ก
เดินมาเร็วๆสิลูก
ครับครับ
ลูกก็ไปอยู่กับเพื่อนๆของลูกนะเดี๋ยวแม่จะไปหาเพื่อนแม่ก่อน
ครับครับแม่ สวัสดีเชนกับแยม อ้าวมาแล้วหรอบอลทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ แล้วอีกคนละหายไปไหน ยังไม่มาอีกหรอ อ๋อไม่รู้เดินไปไหนแล้วเอาไปตั้งนานแล้ว
นั่นน่ะสิอีกนิดก็จะถึงวิธีเปิดแล้วนะ
นั่นสิหายไปไหนของเขากันนะ นักเรียนทุกคนจงมารวมตัวกันตรงนี้
นั่นไงประธานกล่าวเปิดพิธีแล้วเรารีบไปกันก่อนเถอะ
ก่อนที่ประธานจะกล่าวจบการศึกษาประธานขอกล่าวคำอวยพรให้แก่นักเรียนทุกคนได้ทราบว่าในวันนี้ทุกคนได้พิสูจน์แล้วว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครในนามของสถาบันขอประกาศให้นักเรียนทุกคนเป็นบัณฑิตอย่างเป็นทางการประธานขอแสดงความยินดีจากใจจริงและถึงเวลาที่พวกคุณทุกคนจะโบยบินไปตามฝันของแต่ละคนขอขอบคุณในบัดนี้บัณฑิตทุกคนพร้อมแล้วหรือยังในนามของพวกเราถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะปล่อยมือขึ้นฟ้าเพื่อบอกกับโลกว่าพวกเราจบการศึกษาแล้วพวกเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะหนึ่งเชนกับแยมพร้อมแล้วหรือยังสอง
พร้อมสุดๆ
สามพร้อมตั้งแต่ยังไม่ทันได้ออกจากบ้านละ พวกเราจบแล้วนะเชนเยน เย้ในที่สุดมันก็จบลงสักที ฉันรอวันนี้จนแทบจะเป็นลม รู้สึกเหมือนจะวูบเลย
เฮ้ยไอเชน มึงเป็นอะไรเนี่ย
หายไปไหนมาละเนี่ย นายพลาดพิธีเปิดนะไอ้เพื่อนรัก แค่ไปซื้อหมูปิ้งนานไปหน่อย ดันพลาดพิธีเปิดเลยหรอเนี่ย เอาหน้าไม่เป็นไรหรอก อันนี้ว้าวให้ฉันรอขอบคุณนะ นายนี่น่ารักจริงๆชอบซื้อของมาเผื่อฉันด้วย โอมเพื่อนโนหนึ่งของฉัน แม้พูดแบบนี้ฉันเขินนัก ฮ่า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 
ยิ้มนะลูก หนึ่ง สอง สาม
เข้ามาเลย สวัสดีครับคุณหมอคนไข้ที่คุณนัดไว้กับคุณหมอมาแล้วนะครับอืมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ งั้นท่านตามผมมาเลยนะครับ
หลายสิบปีผ่านไป
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่านายขำอะไรของนายเนี่ยโอม ฉันแค่จำเรื่องเมื่อก่อนแล้วเกิดขำขึ้นมานะ นายจำได้ไหมตอนที่พวกเราชอบมาวิ่งเล่นไล่จับกันแถวนี้มันโคตรจะสนุกเลย อ๋อจำได้สิจำได้ว่าแถวนี้มีแม่น้ำด้วยพวกเราชอบไปอาบน้ำเล่นจนแม่พวกเราห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ฮ่าฮ่าจริงสิ คิดเหมือนกันไหมบอลไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าฉันกับนายจะอยู่ด้วยกันมาได้นานขนาดนี้ นั่นสิผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะแน่ทั้งทุกข์ทั้งสุข แต่ก็น่าฉันอยากขอบคุณมากๆเลยที่ไม่เคยคิดที่จะทิ้งกันไปไหนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายก็คอยอยู่ปกป้องฉันปลอบใจกันในวันที่เศร้าฉันไม่รู้จะตอบแทนนายยังไงดี เอาหน้าเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันเป็นเรื่องปกติสิจริงไหม ฉันก็ขอบคุณนายเหมือนกันที่อยู่ข้างๆกันเสมอ นายรู้ไหม บางทีฉันก็แอบกลัวนะ กลัวอะไรหรอ ฉันกลัวว่าสักวันหนึ่งเราก็จะจากลากันไปไกลแบบที่ไม่มีวันหวนคืน อย่ากลัวเลยโอมฉันจะอยู่ข้างๆนายจนถึงวันนั้นเลยนะ แต่ฉันคงไม่รู้หรอกนะว่าระหว่างฉันกับนายใครจะไปก่อนกัน งั้นเรามาพนันกันไหมล่ะว่าใครจะไปก่อนกัน ฮ่าฮ่าเอาสิ นายแพ้ฉันแล้วนะโอม รู้ไหมฉันไม่ชินเลยนะกับการที่ไม่มีนายอยู่ข้างๆแล้ว แต่ก็เอาเธออย่างน้อยนายก็ได้พักแล้วนะ ไม่มีอะไรต้องแบกรับอีกแล้ว อยู่บนนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วนะ หวังว่านายคงจะยังรอฉันอยู่บนนั้นนะ คิดถึงนายจัง อย่าเพิ่งไปไหนไกลละเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันอีก ถ้าชาติหน้ามีจริงฉันก็ขอให้ฉันกับนายได้พบกันอีกครั้ง และเป็นเพื่อนกันอีกนะ
บอล บอลตื่นได้แล้ว เสียงนาฬิกามันดังแล้วนะลูก บอล บอล บอลตื่นเดี๋ยวนี้
อ้า
เฮ้อลูกนี้จริงๆเลยขนาดมีนาฬิกาปลุกแล้วยังไม่ตื่นอีก
แฮ่แฮ่โทษที เย่วันนี้แล้วสินะ ในที่สุดก็เปิดเทอม เย่เย่ได้ขึ้นห้องป สาม แล้ว ตื่นเต้นสุดๆ รีบไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆดีกว่า โคตรเท่โคตรเฟี้ยว เท่ระเบิดมากลูกพ่อ
ว้าวหล่อมากเลยจ้าบอลลูก มามากินข้าวก่อนสิแม่ทำข้าวไข่เจียวให้ลูกกินด้วยนะ
อร่อยสุดๆเลยครับแม่ ผมกินอิ่มแล้วนะครับแม่
เก่งมากเลยจ้ะ กระเป๋าลูกแม่วางไว้ตรงโซฟาแล้วนะ เดี๋ยวก่อนลูกแม่ลืมเอานมกล่องให้ลูกหน้า
โหแม่ผมโตแล้วนะผมไม่กินนมแล้ว
เอาไปเถอะหน้า นี่จะเงินยี่สิบบาท
ว้าวร้านขายไอติมไปซื้อดีกว่ามีตังพอดี เอ๊ะนั่นถุงหมูปิ้งของใครนะมันน่าจะมีเจ้าของนะแต่เจ้าของของมันไปไหนล่ะช่างมันเถอะปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเจ้าของมันก็จะมาหยิบเองแหละ ทำไมเขาคนนั้นถึงยืนร้องไห้กันนะนี่นายทำไมร้องไห้คนเดียวหรอ ฉันทำถุงหมูปิ้งของฉันหายนะฮือเฮ้ยหรือว่า
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
นายรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้สบตา
อันนี้ใช่ของนายหรือเปล่าโหใช่ใช่จริงด้วยขอบคุณนายมากๆเลยนะฉันให้ว้าวให้ฉันรอขอบคุณนะแทนคำขอบคุณที่นายช่วยฉันว่าแต่นายน่าชื่ออะไรหรออ๋อฉันชื่อโอมนะส่วนฉันชื่อบอลนะเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะฮ่าฮ่าได้สิ
คล้ายต้องมนต์สะกดวินาทีนั้น เหมือนดังโลกมันหยุดหมุน ทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่าง ออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป เธอเอ่ยคำในหัวใจ